สวัสดีจ้า วันนี้มายำปลากระป๋องกัน วันหยุดเนาะ ไม่มีอะไรกินก็มายำปลากระป๋องกันแบบง่ายๆ ง่ายๆ แบบผักก็ไม่ค่อยมีอะไรเลย มีผักเก่าๆ อยู่ในตู้เย็น แยกเนื้อมันเอาไว้เนาะ แยกเนื้อปลากระป๋องออก แยกแล้ว ก็จะมีอะไร ผักชีฝรั่ง ผักก็หายากยากช่วงนี้ มันเป็นวันหยุดด้วยเนาะ หาของยากมากเลย ผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแดง หอมแดง หอมแดง หอมแขกนะ ไม่ใช่หอมแดงดอก เพราะหอมแดงมันไม่มีหรอก อยู่นี่มีแต่หอม นี่ก็มีพริกนี่ พริกก็มีแต่พริกเขียว แล้วก็ตะไคร้ คือหาเท่าที่มีในตู้เย็นน่ะเนาะ มะนาว แค่นี้ละ เครื่องไม่ต้องอะไรมากเลย แค่นี้ก็แซ่บแล้ว น้ำปลา แล้วใส่ผงรสดีหน่อยหนึ่งเนาะ มะนาว แต่ก็แล้วแต่ชอบเด้อ รสดีนี่ บางคนไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่ บางคนก็ใส่น้ำตาล แต่นี่มาดามไม่ใส่น้ำตาลหรอก เพราะว่าน้ำซอสของปลากระป๋องนี่มันหวานอยู่แล้วเนาะ เราไม่ต้องใส่ บางคนเห็นเขาก็ใส่ ก็เติมมะนาวลงไปหน่อย ลองชิมดูก่อนเด้อว่าชอบแบบไหน ไม่ใช่ว่าใส่คือกันหมดเนาะ น้ำปลาก็คือกัน เราก็ต้องชิมดูก่อน เอาตะไคร้ เอาแบ่งใส่ เอาตะไคร้ หัวหอม หอมซอย แล้วก็ผักชีฝรั่งก็แบ่งๆ ใส่ก่อน เอาไว้ไปใส่ข้างจานด้วย พริก ก็คนๆ ไม่ต้องอะไรมากเลยเนาะ ยำปลากระป๋องนี่เนาะ แต่มันอร่อยอะ พอกิน โอ้ ชอบมากเลย แต่ปลากระป๋องนี่พูดถึง เขาบอกว่าคนจนกินปลากระป๋อง ราคาไม่ธรรมดาเด้เนาะ ปลากระป๋อง เอาเนื้อปลาที่เราแยกไว้เอามาวางไว้จัด แต่จริงๆ ปลากระป๋องอยู่ที่นี่เนาะ มันอร่อยเนาะ ชอบ เนื้อมันแน่นด้วย แล้วก็เอาน้ำซอสเนี่ยที่เราปรุงๆ แล้ว หรือว่าคนๆ แล้วเอามาราดๆ มา แต่สีมัน โอ้โห สุดยอดมากเลย สีสวยมากเลย น่ากินไหม น่ากิน น่ากิน แล้วก็เอาผักที่นี่มาวาง ที่เหลือจากที่เราผสมไปเมื่อกี้เนาะ เอามาวางแต่งไปงั้นแหละ ทำไม่ได้เป็นดอก แต่ว่าก็อยากลองดู ลองทำดูเฉยๆ แต่ว่า นานแล้วไม่ได้ยำกิน ก็เลยลองยำสักหน่อยหนึ่ง แต่อร่อย อร่อย ลองดูเด้อทุกคน อร่อยมากเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ มา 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 มากินปลากระป๋องด้วยกัน หวัดดีจ้า